ครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบพ้อกับดีกินชิมอีกแล้วสิพามากินปลาเผาครับนี่ บับแน่กล้องหลัง ดีกล้องหลังเอ้า ขั้นตอนจัดเลย ปึ๊บลุยแล้วพี่น้อง
แล้วมาเห็นนี่เด้อใส่เสื้อผ้า
แซ่บๆน้ำกันเด้อ บ่ให้เห็นหน้าพี่น้องให้เห็นแต่ปลาพอ
อืม
ครับคำ คำ แซ่บๆเลยครับ วางตั้งห่างๆ อืม
ใส่ชูเขามีเลย
มาพี่น้องมา อืม กล้องหน้าบ่ชัดพี่น้องขออภัยเด้อครับเด้อ <laughs> ปลา ปลาหน้ากิน บ่ได้ ใส่เสื้อผ้าแต่งตัวบ่สุภาพขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ ก็เลยสิให้เบิ่งแต่ ของกินนะพี่น้อง ให้เห็นแต่มือพอแล้วเนาะ ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวนำเวลา <laughs> น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด อืมอืม เนื้อปลา อืม มันเนื้อปลา ขาวจุนพูน อืม ขาวปะ ขาวปะ
อ่ะ
เนี่ยพี่น้องมันธรรมดาเลยครับ อืม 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 ลอกคราบออก บ่ได้เผาเองหรอกพี่น้องมาซื้อมากินคิดอยากว่าซั่นเถาะ คิดอยากพันคิดอยากเลย แวะซื้อ เอา ได้เลิกอะลงเวทีแล้วพี่น้องเอ้อ มักก็กดไลค์กดติดตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ วันนี้ดีกินชิมก็ขอกราบไว้เพียงส่ำนี้ ครับสวัสดีครับ